มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขับเคลื่อนสมุนไพรไทยชู Herb of the Year ปี 2568 ถึง 2570 ผลักดันกระชายดำพัฒนาวัตถุดิบให้มีคุณภาพมาตรฐาน GAP นางสาวภัทราพรโสกิยะ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการวัตถุดิบสมุนไพรครั้งที่ 2/2568 โดยที่ประชุมได้รับทราบผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ 1. ผลการขับเคลื่อนงานสมุนไพรปี 2568 ตามเป้าหมาย 7 ตัวชี้วัด ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 1 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วยยกระดับคุณภาพวัตถุดิบสมุนไพรรวมทั้งการสร้างระบบ มาตรฐานข้อมูลสมุนไพรกลางของกระทรวง ซึ่งจะใช้กำหนดนโยบายและแผนการพัฒนาสมุนไพรได้อย่างแม่นยำ ตลอดจนมีการส่งเสริมการผลิตของเกษตรกร หรือสถาบันเกษตรกรให้สามารถเข้าสู่ระบบตลาดออนไลน์ หรือตลาดวัตถุดิบสมุนไพรเพิ่มขึ้น 2. รายงานผลการขับเคลื่อนสมุนไพร Herb of the Year ระยะ 1 ปี ขมิ้นชันและไพร โดยขมิ้นชันมีการจดทะเบียนพันธุ์ใหม่ กับกรมวิชาการเกษตรได้แก่ขมิ้นชันพันธุ์ตรัง และขมิ้นชันพันธุ์ตรัง 84-2 3. รายงานความก้าวหน้าระบบฐานข้อมูลสมุนไพรของกระทรวง ที่พัฒนาแล้วเสร็จและเปิดใช้งานเต็มรูปแบบ โดยมีแดชบอร์ด วิเคราะห์สถานการณ์การผลิต แหล่งปลูก มาตรฐาน และตลาดสมุนไพร สามารถที่จะเชื่อมโยงข้อมูลจากกรมต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบ ถือเป็นความก้าวหน้าในการสร้างสมุนไพรฐานข้อมูลเดียว เพื่อเป็นการวางแผนการพัฒนาและส่งเสริมเชิงรุก 4. ผลการดำเนินการคัดเลือกจุดเรียนรู้ต้นแบบการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสมุนไพร 8 จังหวัด ได้แก่สตูล สุราษฎร์ธานี นครพนม อำนาจเจริญ สระบุรี ราชบุรี น่าน และแพร่ เพื่อเป็นการเชิดชูเกษตรกรที่มีศักยภาพ และสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ รวมไปถึงการจัดทำโล่ประกาศเกียรติคุณและสื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อขยายผลสู่เกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบแผนการขับเคลื่อนสมุนไพร Herb of the Year 2568 ถึง 2570 กระชายดำระยะเวลา 1 ปี อีกทั้งมีการประชุมหารือแนวทางการผลักดันสมุนไพรไทยสู่ตลาดโลก และสร้างเศรษฐกิจชีวภาพ โดยเน้นการบูรณาการทุกภาคส่วน ยกระดับสมุนไพรให้เป็นพืชเศรษฐกิจในอนาคตด้วย จบข่าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ข่าว